คลิปนี้พ่อวาชวนทุกคนมาปลูกผักบุ้งไว้กินค่ะ ปลูกง่ายและดูแลง่ายมากนะคะ แค่ สอง วันดูสิคะ แทงรากแทงยอดออกมาเลยค่ะ พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ พาทุกคนมาดูผักบุ้งที่เราปักชำไว้นะคะ ได้ สอง วันพอดีเลยค่ะ เราก็ได้ปักชำในกระถางแล้วก็ถุงปลูกนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็อยากจะปลูกพืชผักไว้กินเองค่ะ ผักบุ้งก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เราอยากแนะนำให้ปลูกนะคะ ว่าปลูกง่ายมากค่ะ ดูแลง่าย อันนี้คือที่เราปักชำไว้ สอง วันนะคะ ก็แทงยอดแทงรากออกมาเลยค่ะ ผักบุ้งที่เราจะนำมาชำนะคะ ก็ให้เด็ดตามข้อค่ะ เพราะว่าเขาจะแทงรากหรือว่าแทงยอดตามข้อนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือรากเขากำลังเดินเลยนะคะ หลังจากที่เราปลูกไปประมาณ สอง อาทิตย์ก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ช่วงแรกๆยอดอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ถ้าเรายิ่งเด็ดยอดก็ยิ่งแทงยิ่งเยอะขึ้นมาค่ะ ปลูกไว้สัก สองสาม ตะกร้านี่คือเก็บกินไม่ทันเลยนะคะ ปลูกไว้ใกล้มืออยากกินเมื่อไหร่เราก็เก็บมากินได้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะแกงจะผัดนะคะ ทางนี้ชอบกินกับส้มตำใส่มาม่าก็อร่อย แล้วทุกคนชอบเอาผักบุ้งมาทำเมนูอะไรกันบ้าง พ่อวาลุยสวนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาปลูกผักไว้กินเองค่ะ ถึงแม้จะไม่มีพื้นที่เราก็ปลูกไว้ในกระถางในตะกร้า หรือว่าวัสดุเหลือใช้อะไรก็ได้นะคะ ถึงจะอยู่หออยู่คอนโดเราก็มีสวนครัวเล็กๆ มีผักปลอดสารพิษไว้กิน เราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ